ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เราจะ
ยูทำ YouTube เลยไออยากดูจะตายอยู่แล้ว
อุ้ยใครอยากดูคลิปเราด้วยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เอ๊ะใครอยากดูคลิปเราจะตายอยู่แล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ แล้วไปเลย
จะตายสีเก๋ๆแล้วค่ะ
ได้
แล้วก็คือ เราจะมาบอกเอแคร์ว่านะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้เล่นเกมจะตายไหม
ฮะ I help me I gonna die
คะ <laughs> ทุกคนค่ะ เราจะมาบอก
ทำทำเสร็จแล้วแล้ว Rainbow วะ
ทุกคนค่ะ เราจะมาบอกเอแคร์
เด้ บุ๊บเด้เด้
เงียบ
จุกเลย
นี่ จะต่อยล่าเลย เอิมเราจะมาบอกนะคะว่าเราจะติด
ไอ้ฉันเนี่ย
ติด
ไม่ได้เลือกจริงๆ
Roblox ให้เล่นกับเราใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนมาเล่นได้เลย แต่พี่ยังไม่ได้ติดตั้ง
รถ เราเป็นเป็นรถ
เดี๋ยวติดตั้งนะคะ ตอนนี้คุยกับเอแคร์เล่นกับเอแคร์อยู่ค่ะ
เจล
บ๊ายบาย ตอนนี้ เดี๋ยวไปจัดการเจ้าดื้อชื่อว่าเอแคร์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
กิ